สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังฝรั่งมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Alone เป็นหนังในปี 2020 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ไทเลอร์ โพซี รับบท ไอดาน ซัมเมอร์ สปีโร รับบท อีวา และโดนัลด์ ซัตเทอร์แลนด์ รับบท เอ็ดเวิร์ด สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ไอดานตื่นขึ้นมาในอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง ซึ่งเป็นเช้าปกติที่ไอดานตื่นขึ้นมา แต่เมื่อไอดานเปิดทีวีดู เขาพบว่านักข่าวกำลังรายงานข่าวเกี่ยวกับโรคระบาด ที่จะมีอาการคลุ้มคลั่งแล้วกัดกินผู้คน ซึ่งอาการก่อนคลุ้มคลั่งนั้น จะมีเลือดออกที่ดวงตา และสติค่อยๆเลือนหายไป ระหว่างที่ไอดานฟังข่าวด้วยความตกใจ ทันใดนั้น แบรนดอน เพื่อนบ้านของไอดานรีบวิ่งเข้ามา เขาบอกว่าเขาปลอดภัยไม่เป็นอะไร แต่ไอดานพบว่าแบรนดอนถูกกัดเข้าที่ไหล่ แบรนดอนจึงไปดูแผลในห้องน้ำ และเมื่อเขาออกมาจากห้องน้ำ เขาพบว่าไอดานถือไม้เบสบอลขู่ไว้แล้ว แบรนดอนจึงเริ่มมีเลือดออกที่ดวงตา และเริ่มเสียสติ ไอดานจึงขู่ว่าให้รีบออกจากห้องไป ไม่อย่างนั้นเขาจะตี แบรนดอนจึงรีบออกจากห้อง ซึ่งบริเวณทางเดินหน้าห้องมีเสียงผู้คนกรีดร้อง ไอดานจึงรีบล็อกประตูและโทรหาพ่อแม่ ซึ่งไอดานไม่สามารถติดต่อใครได้ ทั้งพ่อแม่ พี่ชาย และน้องสาว เขาจึงเปิดทีวีดูไปเรื่อยๆ นักข่าวเริ่มรายงานสถานการณ์ตลอดทั้งวัน ซึ่งโรคระบาดแพร่กระจายไปทั่วโลก เวลาผ่านไปหลายวัน ไอดานพยายามติดต่อที่บ้าน จนเขาได้รับข้อความเสียงจากพ่อแม่ว่า พ่อแม่ปลอดภัยดี ติดอยู่กับที่ทำงาน ส่วนพี่ชายกับน้องสาวกำลังกลับไปที่บ้านไร่ที่ชานเมือง ทันใดนั้น ข้อความเสียงที่ส่งมาเกิดเสียงโกลาหลขึ้น พ่อแม่ไอดานจึงรีบตัดสายไป ไอดานจึงรู้แล้วว่า ตอนนี้พ่อแม่น่าจะตายไปแล้ว เขาจึงใช้ชีวิตอย่างห่อเหี่ยว จนมีคืนหนึ่ง ขณะที่เขาหลับอยู่ อยู่ดีๆ เขาได้ยินเสียงอะไรตกมาจากฝ้าบนห้องน้ำ เขาจึงหยิบไม้เบสบอล แล้วค่อยๆย่องออกไป พบว่ามีคนติดเชื้อเข้ามาในห้อง ไอดานจึงฟาดไปที่หัว จนผู้ติดเชื้อสลบไป ไอดานจึงแบกร่างดังกล่าว โยนทิ้งที่ระเบียง เขาจึงเอาเซิร์ฟบอร์ดกั้นตรงฝ้าไว้ เพื่อไม่ให้มีอะไรตกมาอีก หลังจากผ่านไปหลายวัน น้ำไม่ไหล ทำให้ไอดานเริ่มใช้ชีวิตลำบากขึ้น สัญญาณทีวีก็ถูกตัด ไม่มีรายการอะไรให้ดู และอีกหลายวันต่อมา ไอดานไม่มีไฟฟ้าใช้ และเมื่อมองออกไปข้างนอก ไฟฟ้าเริ่มดับไปทั่วเมือง ไอดานจึงเริ่มท้อใจ หมดกำลังใจในการใช้ชีวิต จนเขาเริ่มอัดคลิปตัวเอง บอกเล่าเรื่องราวการใช้ชีวิต จนเวลาผ่านไปหลายวัน แบตในโน้ตบุ๊กที่ใช้อัดคลิปหมดลง ไอดานจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง เช้าวันหนึ่ง ไอดานนำผ้ามาผูกไว้ตรงเพดาน ขณะที่เขาแขวนคออยู่นั้น ไอดานมองไปตึกฝั่งตรงข้าม และเจอผู้หญิงคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่ เขาจึงดิ้นหลุดออกมา ไอดานจึงพยายามส่งสัญญาณ จนหญิงคนดังกล่าวเห็นและทักเขากลับมา วันต่อมา ไอดานเขียนข้อความกระดาษเพื่อคุยกับผู้หญิงคนดังกล่าว จนเขารู้ว่า ผู้หญิงคนนั้นชื่อว่า อีวา ทั้งสองจึงเขียนข้อความคุยกันเรื่อยมา จนมีวันหนึ่ง อีวาถามเรื่องน้ำและอาหาร ซึ่งของเธอใกล้หมดเต็มที ไอดานจึงส่งน้ำไปให้อีวา โดยการโยนเชือกไปทางฝั่งห้องของอีวา ซึ่งระเบียงห้องอีวานั้นอยู่ต่ำกว่าระเบียงของห้องไอดาน ไอดานเอากระป๋องน้ำผูกกับไม้แขวนเสื้อ แล้วส่งไปทางเชือก อีวาจึงขอบคุณที่เขาช่วยชีวิต เวลาผ่านไปหลายวัน อาหารและน้ำในห้องไอดานเริ่มขาดแคลน เขาจึงตัดสินใจออกไปนอกห้อง และพบกับแบรนดอนนอนคว่ำอยู่ เขาจึงค้นกุญแจ จนเจอกุญแจห้องแบรนดอน เขาจึงเข้าไปในห้องของแบรนดอน และได้พบอาหารและน้ำจำนวนหนึ่ง ขณะที่สำรวจห้องนั้น เขาพบว่าแบรนดอนเป็นนักปีนเขา และมีวิทยุสื่อสารด้วย ไอดานจึงหยิบกลับมาด้วย ทันใดนั้น มีผู้คลุ้มคลั่งบุกเข้ามา ไอดานจึงฆ่าชายคนดังกล่าว ตายในที่สุด เขาจึงรีบกลับห้องตัวเอง ในกลางดึกคืนนั้น ไอดานจึงใช้ผ้าผูกเตียง ปีนลงไปข้างล่าง และส่งอาหารและน้ำส่วนหนึ่งไปให้อีวา และได้ส่งวิทยุไปให้ด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น ไอดานตื่นขึ้นมาเพราะเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง เขาพบว่าอีวาวิทยุมาหาเขา เขาจึงดีใจมากที่ได้พูดคุยกัน ทั้งสองพูดคุยกันเรื่องต่างๆนานา ทั้งเรื่องส่วนตัวและสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ จนเวลาผ่านไปหลายเดือน อาหารของทั้งสองเริ่มร่อยหรอ ไอดานจึงปีนไปตามฝ้าที่อยู่บนห้องน้ำ เขาคลานไปตามทาง จนไปโผล่ที่ห้องหนึ่ง ไอดานสำรวจห้องไปเรื่อยๆ และพบว่าห้องนี้มีอาหารและน้ำจำนวนมาก เขาจึงวิทยุหาอีวา อีวาบอกว่าให้รีบกลับมาทันที เธอเป็นห่วงไอดานมาก ไอดานจึงบอกอีกว่าเขาจะรีบกลับ และพูดถึงประตูห้องนี้ว่ามีคนเอาตู้เย็นมาขวางประตูไว้ อีวาจึงถามกลับไปว่า แล้วใครเอาตู้เย็นมาขวางไว้ล่ะ ทันใดนั้น ไอดานเจอกับชายแก่คนหนึ่ง ถือเสียมจี้ไปที่เขา ไอดานบอกว่าเขาไม่ติดเชื้อ ปลอดภัยดี ชายแก่จึงวางเสียม และแนะนำตัวว่า เขาชื่อ เอ็ดเวิร์ด เป็นคนอยู่ในห้องข้างๆนี่แหละ เขาบอกให้ไอดานเอาอาหารและน้ำไปได้เลย เพราะเขาไม่ต้องการมากขนาดนั้น ทั้งสองจึงคุยกันสักพัก เอ็ดเวิร์ดบอกให้ไอดานหยิบเหล้าที่อยู่บนชั้นบนไปด้วย ขณะที่ไอดานหยิบนั้น เอ็ดเวิร์ดใช้ไม้เบสบอลฟาดไปที่หัวไอดาน จนไอดานสลบไป เมื่อไอดานฟื้นขึ้นมา เขาพบว่าตัวเองถูกมัดไว้ที่เตียง ซึ่งบนเตียงมีผู้ติดเชื้อเป็นหญิงแก่ เอ็ดเวิร์ดที่นั่งอยู่ตรงหน้าจึงบอกว่า เธอคือภรรยาเขาเอง ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว ไอดานจะเป็นมนุษย์คนแรกที่ภรรยาเขากิน ไอดานอ้อนวอนขอให้ปล่อยตัวเขาไป แต่เอ็ดเวิร์ดได้แต่นั่งมองไม่ห่าง ทันใดนั้น อีวาวิทยุมาหาไอดาน ทำให้เอ็ดเวิร์ดออกไปดูวิทยุ ไอดานที่กำลังจะถูกกัดดิ้นสุดชีวิต จนหลุดออกมาจากที่มัดได้ เอ็ดเวิร์ดเข้ามาในห้อง ไอดานจึงผลักเอ็ดเวิร์ดจนเอ็ดเวิร์ดถูกภรรยาตัวเองกิน ไอดานได้รับวิทยุจากอีวาว่า เธอถูกกลุ่มผู้ติดเชื้อบุกเข้ามาในห้อง ไอดานรีบออกไปดูอีวา พบว่าเธอหลบอยู่ที่ระเบียง เขาจึงรีบปีนลงไป แล้วให้อีวาปีนลงมา อีวาจึงค่อยๆปีนลงมา จนทั้งสองได้สัมผัสตัวกันครั้งแรก อีวาจึงจูบไอดาน ไอดานบอกว่า เราต้องรีบหนี เขาบอกอีวาว่า พอออกจากตรงนี้ให้วิ่งตรงไปทางขวา และจะมีห้องเลข 4327 ให้รีบเข้าไปเลย ทั้งสองจึงรีบฝ่าฝูงผู้ติดเชื้อ จนมาถึงหน้าห้อง 4327 อีวารีบเข้าไปในห้องทันที แต่ไอดานต้องสู้กับผู้ติดเชื้อคนหนึ่ง จนเมื่อไอดานเข้ามาในห้อง พบว่าบนเสื้อมีเลือดอยู่ ไอดานจึงรีบวิ่งไปที่ระเบียงและบอกอีวาว่า ถ้าเกิดเขาโดนกัด ให้อีวาฟาดเขาได้เลย เขาไม่อยากให้อีวาติดเชื้อไปด้วย อีวาบอกว่า เธออยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีไอดานอยู่ด้วย ไอดานจึงถอดเสื้อทั้งหมด และไม่พบรอยแผลถูกกัด ทั้งสองจึงโผล่เข้ากอดกัน จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชมเนื้อเรื่องสนุกดีครับลุ้นว่าจะเอาตัวรอดได้ยังไง และซอมบี้ทำออกมาได้ดีทีเดียวครับ ดูน่ากลัวดี ใครชอบหนังแนวซอมบี้ผีดิบ แนะนำครับ เนื้อเรื่องสนุกใช้ได้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ